BaNANA รีวิวคลิปนี้เราอยู่กับ GoPro Max Lens Mod สองจุดศูนย์ อุปกรณ์เสริมพิเศษเฉพาะของ GoPro Hero สิบสอง Black จะเป็นยังไงไปดูกันครับ GoPro Max Lens Mod สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เลยอุปกรณ์สุดเจ๋งครับ ที่ช่วยให้เราเนี่ยถ่ายภาพ Point of View ได้กว้างที่สุด สูงที่สุด และน่าตื่นเต้นที่สุดครับ และยังมีการอัปเกรดเลนส์ที่มีขอบเขตการมองเห็นที่กว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อนแน่นอน จริงๆ แล้วในรุ่น Max Lens Mod สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับก็ออกแบบได้ดีเลยทีเดียวครับ โดยตัวเลนส์เนี่ยมีขนาดเล็กครับ สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายครับ แล้วก็น้ำหนักเบาอีกด้วย เพียงแค่ประมาณ สี่ กรัมเท่านั้นเองครับ ต่อให้ไม่ได้ใส่กับกระเป๋า GoPro นะครับก็ยังสามารถพกพาติดตัวไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายครับ พร้อมเปลี่ยนเลนส์ในทุกๆที่ที่เราไป มาพร้อมเลนส์นะครับที่ป้องกันรอยขีดข่วนได้มากกว่า สอง เท่า ถือว่าใช้งานค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวครับ เพียงแค่หมุนเลนส์นะครับที่เป็นเลนส์ปกติของ GoPro ออกมานะครับ หลังจากนั้นครับก็ทำการใส่เลนส์ตัวที่เป็น Max Lens Mod นะครับหมุนเข้าไปแบบนี้ โอ้ติดตั้งง่ายครับ ถอดออกมาได้เองไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับก็จะมีฝาครอบเลนส์ครับแล้วก็ผ้าเช็ดทำความสะอาด มาดูสิ่งที่น่าสนใจใน GoPro Max Lens Mod สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวเลนส์ของเขานะครับกันคราบน้ำได้ครับ หรือว่ากันน้ำลึกได้ถึง สิบหก ฟุต หรือประมาณ ห้า เมตรเลยครับ ซึ่งมันจะกันน้ำก็ต่อเมื่อเรานำเลนส์เนี่ยมาติดตั้งกับตัว GoPro แล้วเท่านั้นนะครับ ให้เลนส์ดิจิตอลครับ มุมกว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศา Max Hyper Smooth ครับ ฟีเจอร์ที่ช่วยป้องกันการสั่นไหวในทุกโหมดวิดีโอ ให้ถ่ายวิดีโอได้นิ่งขึ้น เนียนขึ้น smooth ขึ้นครับ มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่สามารถถ่ายภาพแนวตั้งได้ครับ พร้อมสำหรับโซเชียลมีเดียในทุกแพลตฟอร์ม สามารถถ่าย slow motion ครับ สูงสุด สี่ เท่า และยังได้ความคมชัดในระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate อีกครับ ทีนี้ครับเรามาดูการใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับ ในโหมดวิดีโอนะครับก็จะมีให้เลือกถ่ายทั้ง Max Hyper View Max Super View Wide และก็ Linear ครับ ซึ่งในแต่ละเลนส์เนี่ยนะครับสามารถปรับละเอียดได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ frame rate ในทุกๆเลนส์เลยครับ ในเลนส์ที่เป็น Max Hyper View เนี่ยนะครับให้ขอบเขตการมองเห็นที่กว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศาเลยครับ ซึ่งเป็นมุมที่กว้างที่สุดนะครับ เรียกได้ว่าเป็นมุมมองที่กว้างกว่า ถ้าเทียบกับการถ่ายภาพจาก GoPro Max ในโหมดเลนส์เดียวกันอีกด้วยครับ และยังได้มุมมองกล้องที่กว้างกว่าเลนส์ปกติอย่าง GoPro Hero สิบสอง Black นะครับถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือเวลาถ่ายออกมาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าทำได้ดีในทุกๆเลนส์จริงๆ ภาพออกมาสวย ภาพกว้างกว่ารุ่นก่อนที่เคยทำมานะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆครับในโหมดวิดีโอ ต่อไปคือโหมดถ่ายแนวตั้งครับ ในโหมดนี้เนี่ยนะครับเราสามารถถ่ายแนวตั้งในความละเอียดที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ได้เลย ซึ่งการถ่ายแนวตั้งเนี่ยนะครับเราจะเลือกถ่ายได้ สอง เลนส์ครับก็คือ Max Hyper View กับ Wide และยังได้ขอบเขตการมองเห็นแนวตั้งครับที่กว้างขึ้นถึง สี่สิ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หลายๆแพลตฟอร์มนะครับตอนนี้นะก็เป็นแนวตั้งกันหมดแล้วนะครับก็ถือว่าทำออกมาเพื่อรองรับการถ่ายคอนเทนต์การถ่ายวิดีโอแนวตั้งสำหรับโซเชียลมีเดียได้อย่างดีเลยแหละครับอีกหนึ่งโหมดที่น่าสนใจนะครับก็คือ Time Warp กับ Horizon Lock ครับในการถ่ายโหมด Time Warp หรือว่า Time Lapse ที่เรารู้ๆกันอยู่เนี่ยนะครับสามารถถ่ายได้ โฟร์ เค เลยและสามารถเลือกถ่ายได้หมดในทุกๆเลนส์เลยครับรวมไปถึง Horizon Lock ของเขาเนี่ยก็ยังทำได้อย่างไหลลื่นเลยครับใครที่ชอบถ่าย Time Warp ไปเที่ยวตามที่ต่างๆกดใช้งาน Horizon Lock ไปด้วยเนี่ยโอ้โหภาพออกมาเนี่ยไหลลื่นไม่มีเวียนหัวแน่นอนครับอีกหนึ่งโหมดที่ผมเห็นว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะก็คือโหมด Slow Motion ครับในโหมด Slow Motion โหมดนี้นะครับเราสามารถถ่ายได้แบบโอ้โหมัน smooth มันเนียนตาภาพมันสวยจริงๆครับอย่างที่บอกไปครับว่าในโหมด Slow Motion เนี่ยเขาทำได้ดีมากๆครับโดยสามารถปรับความละเอียดของเขาเนี่ยได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เลยครับเพราะฉะนั้นภาพที่คุณได้จากการถ่าย Slow Motion เนี่ยนะครับมันจะ smooth เนียนตาดูแบบนิ่งดูแบบโอ้โหแบบ The Matrix มากๆเลย GoPro Max Lens Mod สองจุดศูนย์ ราคา สามพันแปดร้อย บาท สรุปง่ายๆนะครับ GoPro Max Lens Mod สองจุดศูนย์ เป็นอุปกรณ์เสริมที่คนใช้ GoPro ควรมีอย่างยิ่งเลยครับ เพราะได้ทั้งภาพและวิดีโอที่เจ๋งกว่าเดิม เพิ่มความสมบูรณ์แบบให้กับการถ่าย Point of View หาซื้อกันได้แล้วครับที่ร้าน BaNANA และ บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช BaNANA รีวิวคลิปนี้นะครับ ผมโดนัทลาไปก่อนแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ